Histofun Podcast เพราะประวัติศาสตร์เป็นเรื่องสนุก
ฮัลโหล
ฮัลโหล <laughs> วันนี้จะพูดเรื่องอะไรกัน
<laughs> ปกติ ฮัลโหลนี่แหละนะปกติเวลาเราทักกันเราก็ไม่ได้ถ้าอยากจะทักเป็นฝรั่งเราก็ไม่ได้ฮัลโหลแล้วเนอะเราก็ hi อะไรไปใช่ไหมแต่บางทีเราก็ฮัลโหล
<laughs> ค่ะ อา ใช่ๆ อา แล้วมันกลายเป็นแบบว่าสมมุติเรารับโทรศัพท์เราก็ต้องฮัลโหล
แต่ ฮัลโหล
อามีที่มาใช่ไหม
ธรรมดา
มีที่มาใช่ไหมคุณน้ำมนต์
มีที่มาอยู่แล้วว่าทำไมต้องฮัลโหล
ค่ะ
ซึ่ง บางคนบอกไม่เห็นมันจะต้องรู้ที่มาที่ไปเลยก็ฮัลโหลก็มันแปลว่าทักทายไงเพราะนั้นรับโทรศัพท์มันก็ต้องฮัลโหลถูกแล้วนี่
อาๆ อะฮะๆค่ะ
คือคิดอย่างนั้นมันก็ถูกต้องแต่จริงๆแล้วเนี่ย
มันยังไม่ใช่ใช่ไหม
มันมีอะไรมากกว่านั้น
อา
เรารู้กันมานะว่าคนที่คิดค้นเทคโนโลยีโทรศัพท์ประดิษฐ์ประดิษฐ์เครื่องโทรศัพท์คือ
อาประดิษฐ์ ค่ะ
อเล็กซานเดอร์ แกรมเบล
อา
นะฮะเขาประดิษฐ์โทรศัพท์เครื่องแรกเมื่อปี 1876 นะครับ
ค่ะ
ซึ่งหลังจากที่เขาคิดค้นโทรศัพท์ได้
อืม
เขายังเป็นคนคิดค้นคำพูดที่จะต้องใช้ทักทายกันระหว่างที่คุยโทรศัพท์
อ้าวเหรอฮัลโหลนี่ใช่ไหม
ซึ่งมันไม่ใช่ฮัลโหล
อ้าวจริงไหมตอนแรกใช้คำว่าอะไรคะ
สำหรับคุณอเล็กซานเดอร์แกรมเบลเนี่ยเขาบอกว่า ตอนนั้นเขาใช้คำว่า ahoy
โอ้
เราเคยได้ยินคำนี้น่ารักเนอะคำนี้จริงๆ
มันมาจากอะไรอะ
ahoy มันไม่ได้เป็นคำใหม่นะครับมันเป็นคำที่ลูกเรือชาวดัตช์เนี่ย
ค่ะ อืม
เขาใช้กันมาก่อนแล้วก็ลูกเรือในประเทศอื่นๆเขาก็ใช้ตามทักทายกัน
อ๋อเหมือนว่าเวลา ทักทายกันอ๋อเหมือนมีหนังโจรสลัดไหมเหมือนจะว่าจะเคยได้ยิดูหนังบางเรื่องมันมีคำพูดแบบนี้อา
ครับ เขาใช้ ahoy ahoy ในการทักทายกันมันเป็นภาษาดัตช์นะฮะ
ค่ะๆ ใช่ อะฮะ
เสร็จแล้วเนี่ยอเล็กซานเดอร์แกรมเบลเขาก็ ไปได้ยินคำนี้มาจากการ์ตูนนะครับ
ค่ะ
เขาก็เลยเอาคำนี้มาใช้ ahoy ในการพูดทักทาย
อ๋อโอเค
ก็เลยทำให้คนอื่นๆที่ได้ใช้ไอ้สิ่งประดิษฐ์โทรศัพท์ของอเล็กซานเดอร์แกรมเบลก็เลยใช้คำนี้ไปด้วยในการทักทายกันทางโทรศัพท์นะฮะ
ค่ะ อ๋อ อ้าวแล้วมันเปลี่ยนมาเป็นฮัลโหลได้ยังไงอะ
แต่
<chuckles>
คือจะบอกว่าโทรศัพท์เนี่ยไอ้เครื่องโทรศัพท์เนี่ย
ค่ะ
มันถูกพัฒนา
อา
ขึ้นมาให้มันดีขึ้นเพราะว่าเอามาดัดแปลงเอามาพัฒนานะโดยโทมัสอัลวาเอดิสันนั่นเอง
ค่ะ อุ๊ยใครก็ต้องรู้จักเนาะคนนี้
แล้วเสร็จแล้วโทมัสอัลวาเอดิสันเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่ได้ใช้คำว่า ahoy
อ๋อ
เขาใช้คำว่าฮัลโหล
แล้วเขามีที่มาจากไหนอะอา
ทีนี้เราก็คิดว่าอ๋อก็ไม่แปลกนี่เพราะก็คงใช้ฮัลโหลในการแบบสวัสดีกัน
ค่ะ ใช่ไหมเพราะเดี๋ยวนี้คำว่าฮัลโหลมันคือคำว่าสวัสดีใช่
ใช่ไหม มันแปลว่าสวัสดีแต่ไม่ใช่ครับจริงๆแล้วเนี่ย
อ้าวเหรอ
คำว่าฮัลโหลเนี่ยมันถูกบัญญัตินะฮะลงใน พจนานุกรม ไม่ใช่ไม่ พจนานุกรมออกซฟอร์ดเนี่ยเป็นคนบอกว่า
ค่ะ
คำว่าฮัลโหลเนี่ยมันถูกใช้งานเป็นครั้งแรก
อืม
ในช่วงปี
อะฮะ
1827แล้วความหมายมันไม่ได้หมายถึงการทักทาย
อ๋อเหรอแล้วมันแปลว่าอะไรอะ
แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย มันเป็นคำอุทานที่แสดงถึงความตกใจหรือประหลาดใจ
อ๋อ
ถ้าภาษาไทยเราก็อุ๊ย
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอแทนคำว่าอุ๊ยอะไรอย่างงั้นเนี่ยโอ
คุณพระช่วย แต่ของเขาเว้ลาเขาตกใจอะไรเขาก็ฮัลโหล
อาๆๆเข้าใจอ๋อแล้วมันมาเปลี่ยนไปได้ยังไงเนาะ <chuckles>
แบบนี้ใช่ไหมฮะ เสร็จแล้วก็คุณเอดิสันเองก็เลย
ค่ะ
ใช้คำนี้เพื่อแสดงถึงความแบบความทึ่งความประหลาดใจ
อืม อ๋อเอาไปแทนคำว่าอาฮ่อยที่เคยมีอย่างเงี้ยเหรอโอเค
ใช่ไหม นั่นเองนะฮะก็เลยพอตัวเขาเองเนี่ยเขาใช้นะครับ
ค่ะ
เป็นคำที่แบบเวลาเขาตั้งแต่ตอนทดสอบ
อา
ตอนแสดงต่อหน้าสื่อ
ค่ะ
นะเป็นสาธิตอ่ะ
อาๆๆค่ะ
เขาใช้คำนี้ นะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยคนก็เลยโอเคงั้นถ้าจะใช้ไอ้เครื่องประดิษฐ์แบบนี้นะเวลายกขึ้นมาก็
เวลาจะทักต้องใช้แบบนี้
ฮัลโหล
ไม่จะว่ามันพูดง่ายกว่ากันด้วยไหมคำว่าฮัลโหลกับอาฮ่อยเออใช่ไหมๆคือมันออกเสียงง่ายกว่ามันก็อาจจะถนัดเข้าปากมากกว่า
กับอหอย ใช่
เออมันก็เลยเป็นที่นิยม
มันก็เลยกลายเป็นคำที่ คนไทยเราคุณเจ็บรับอะไรสวัสดีหรือว่า ฮัลโหล
ฮัลโหล <chuckles> แต่ถ้าเกิดมันเป็นผู้ใหญ่อะบางทีจะว่าสวัสดีค่ะ
ก็ฮัลโหลเนาะ ไม่นะ สวัสดีแต่ว่าฮัลโหลเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราจะใช้ตอนที่สมมติว่า
อา
อีกฝ่ายหนึ่งแบบดูไม่ได้ยิน
อาๆๆใช่ๆอาๆยังอยู่ไหมยังอยู่ไหมใช่ไหมอา
เพื่อเช็คว่าเขายังฟังอยู่ไหมฮัลโหล ยังฟังอยู่ไหม และคิดว่าหลายๆภาษาก็หลายๆประเทศอ่ะเขาก็ใช้แบบนี้เหมือนกันเนาะ
ใช
นะเท่าไม่รู้เท่าที่ดูจากหนังจากอะไรอย่างเงี้ย
่ๆๆ <chuckles> คือในความรู้สึกเราจะรู้สึกว่าฮัลโหลมันก็แปลว่าสวัสดี
ใช่
อาๆแต่เราก็เวลาเราเป็นคนไทยเวลารับโทรศัพท์ถ้าเป็นคนที่มีแบบอันนั้นหน่อยเราก็ใช้สวัสดีค่ะใช่ไหมอา
ครับใช่